ยินดีต้อนรับเข้าสู่สโมสรทหารบก สถานที่จัดงานแบบครบวงจร หรูหรา ทันสมัย เดินทางสะดวก ที่จอดรถกว้างขวางปลอดภัย ภายในมีห้องจัดงานที่สามารถรองรับแขกผู้มีเกียรติได้หลากหลายความจุ ห้องอาหารจตุรพักษ์รังสฤษดิ์ อาหารขึ้นชื่อหลากหลายเมนู ห้องคาราโอเกะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบในการร้องเพลง ห้องกาแฟ บรรยากาศอบอุ่น พร้อมเครื่องดื่มรสชาติดีหลากหลายรายการ อีกทั้งยังมีฟิตเนสสำหรับผู้ที่รักสุขภาพ กิจกรรมหลากหลาย ห้องออกกำลังกาย คอร์ตแบดมินตัน สระว่ายน้ำ และล็อกเกอร์ ตามนโยบายผู้บังคับบัญชา กำลังพลทุกระดับชั้นต้องสามารถเข้าถึงการบริการได้ สโมสรทหารบกจึงจัดทำโปรโมชั่นขึ้น โปรโมชั่น คู่รักคู่พอเพียง แพ็กเกจสำหรับพิธีสงฆ์ เลี้ยงภัตตาหารพระจำนวนเก้ารูป พิธีหมั้น รับไหว้ผู้ใหญ่ และหลั่งน้ำพุทธมนต์ สำหรับแขก ห้าสิบ ท่าน ราคา สามหมื่นห้าพัน บาท Honeymoon Lover โปรโมชั่นพิเศษสำหรับคู่รักแต่งงาน คู่รักที่มียอดค่าใช้จ่าย สองแสนห้าหมื่น บาท ฟรีที่พัก สามวัน สองคืน หนึ่งห้อง อาหารเช้าสำหรับ สองท่าน คู่รักที่มียอดค่าใช้จ่าย สี่แสน บาท ฟรีที่พัก สามวัน สองคืน สองห้อง อาหารเช้าสำหรับ สี่ท่าน ที่พักสามารถเลือกได้ สาม แห่งได้แก่ สวนสนปฏิพัฒน์ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สถานพักผ่อนลานนา จังหวัดเชียงใหม่ สถานพักผ่อนชัยนารายณ์ จังหวัดเชียงราย Wedding Lunch Package สำหรับแขก หนึ่งร้อยห้าสิบ ท่าน ในราคาเพียง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โปรโมชั่นสุดคุ้ม ทั้งพิธีเช้าสำหรับ ห้าสิบ ท่าน และงานเลี้ยงกลางวัน หนึ่งร้อยห้าสิบ ท่าน ห้องอาหารจตุรพักษ์รังสฤษดิ์ มีเมนูหลากหลายในราคาสวัสดิการเพียง เจ็ดสิบเก้า บาท และยื่นบัตรข้าราชการทบลดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเมนูหลัก และค่าห้องคาราโอเกะลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สปอร์ตคลับ กำลังพลทบ ยื่นบัตรข้าราชการทบ เริ่มต้นเพียงแค่ หกสิบ บาท ก็สามารถออกกำลังกายและเข้าร่วมกิจกรรมได้หลากหลาย สำหรับประชาชนทั่วไป มีโปรโมชั่น Safety Healthy สมัครสมาชิก หนึ่ง เดือน เพียง หนึ่งพันสี่ร้อย บาท สาม เดือน สามพันเก้าร้อย บาท หก เดือน หกพันหกร้อย บาท หนึ่ง ปี หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท สโมสรทหารบก พร้อมให้บริการกำลังพลและประชาชนทั่วไป วันสำคัญของคุณ ให้เราดูแล สโมสรทหารบก